สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mali Love Tarot Channel นะคะ วันนี้มาริมีคลิปนะคะเป็น pick a card นะคะ มาให้ทุกคนได้ทำนายกันนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า Take Action ถัดไปสำหรับเขานะคะ ที่จะ take นะคะ นั่นคือ action อะไรนะคะ มาริมีภาพ สาม ภาพเป็น Oracle ภาพ ไพ่ Oracle นะคะ ที่เป็นภาพ สาม ภาพมาให้คุณได้เลือกกันนะคะ ก็มาริจะเริ่มอ่านจากภาพที่ หนึ่ง เป็นภาพ schedule นี้เนาะ ภาพที่ สอง แล้วก็ภาพที่ สาม นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะคะว่าคุณของคุณคนนี้นะคะ เขาจะมี action อะไร เขาจะ take action อะไรถัดไปนี้นะคะอืม Oracle ภาพนี้นะคะกำลังจะบอกคุณว่า ตารางงานของคุณให้คุณลองมองดูซิว่าตารางงานของคุณที่แน่นเอียดขนาดเนี้ย มันมีงานที่คุณแบบ ต้องการจริงๆไหมนะคะ มันมีงานที่ทำให้คุณแบบมีความสุขไหมนะคะ คุณต้องการทำงานพวกนี้จริงๆไหมนะคะนะอ่า ไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่เป็นแบบว่า Oracle อยากจะบอกคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่เซตนี้นะคะให้คุณลองเช็คตารางงานของคุณดูสิแล้วตอนเนี้ย เต็มเอียดไปหมดเลย มันมีงานที่คุณ ชอบไหม อยากที่จะทำไหม ถ้ามันยังไม่มีคุณก็เพิ่มมันลงไปนะคะ เพราะว่ามันเหมือนยังจะมี มันยังมีที่ว่างอยู่นะคะนะ กิจกรรมที่มันที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณลองใส่ลงไปสินะคะ ในตารางงานเนาะอ่ะ เอามาตอนแรกเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าตอนนี้เขามีความ คิดอะไรถึงคุณ รู้สึกนึกคิดอะไรถึงคุณนะคะ เขามีความสุขนะเวลาเขาคิดถึงคุณน่ะ เขาคิดถึงวันเวลา ช่วงวันเวลาที่คุณกับเขาได้มีได้ใช้ร่วมกันนะคะ เขามีความสุขมากๆเลย แล้วก็เขาอ่านข้อความของคุณซ้ำไปซ้ำมา ข้อความของคุณหรือว่าบทสนทนาของคุณนะคะ ที่ส่งให้เขานะคะ หรือว่าเป็นข้อความทางด้าน message เนาะต่างๆนานานะคะ รูปภาพต่างๆที่คุณส่งให้เขานะคะ ล้วนทำให้เขามีความสุขมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณแล้วก็ข้อความของคุณที่คุณส่งให้เขา มันเป็นข้อความสำหรับคนรักเลยแหละ ข้อความนี้บ่งบอกให้เขาได้รับรู้เลยว่าคุณน่ะมีความรู้สึกว่า เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะรักเขานะคะ แล้วก็เขาน่ะรู้สึกแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ และเขาก็อยากที่จะ ส่งข้อความหาคุณด้วยนะ เขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวด้วยนะคะ อืม เนี่ยเหมือนจะแบบเข้ากันเลยอ่ะ เหมือนจะชวนวางแผนไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวนั่งรถไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ หรือคุณอาจจะชวนกันแล้วก็ได้นะคะ พอเขาเห็นข้อความนี้ขึ้นมาเนี่ย เขามีความสุขมากๆเลยนะคะ อ่ะ แล้ว take action ต่อมาของเขาคืออะไรคะ อืม เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ รู้สึกว่า เอ่อ เขาจะมองคุณเป็นคนที่แบบ สูงส่งมากเลยนะคะ เขาจะมองคุณเป็นคนที่แบบคนที่ดีนะคะ ดีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะมีคนที่คอยแบบจดจดจ้องจ้องคุณอยู่นะคะ หรือว่ามีอุปสรรคขวากหนามอะไรมาอยู่นะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทัดเทียมคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจะเด็ดดอกฟ้าหรือว่าการที่จะได้คุณมานะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือประมาณว่า ถ้าจะอยากได้คนคนนี้จะต้องมีความพยายามในการเข้าหา มีการพยายามในการจีบนะคะ เขาจะมีความพยายามนะคะ อ่า ลองดูซิ แล้วแต่สิ่งที่เขาทำนะคะ เขาจะพยายามแบบไหนนะคะ เขา action แปลกๆนะคะ เขาจะทำให้คุณหึงเขานะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณน่ะ จะชอบเขาไหม จะ จะ จะทำยังไง จะ action ยังไง ถ้าสมมติว่าเขาสนใจคนอื่นนะคะ อืม เหมือนเขารู้อะว่าคุณชอบเขานะคะ แล้วเขาก็ เหมือนลองใจอะ มันมีมีความรู้สึกว่าเขาลองใจนะคะ ว่าคุณน่ะ จะ ถ้าเขาสนใจคนอื่นน่ะ แล้วคุณจะแบบ จะยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณไปทานข้าวด้วยกันกับเขา หรือไปเดินช้อปปิ้งอะไรด้วยกันกับเขาเนี่ย เขาก็อาจจะมีการแบบชำเลืองมองดูคนอื่นดูนะคะ แล้วก็เขาก็จะลองดูว่าคุณน่ะสนใจคุณจะว่ายังไงนะคะ เหมือนมีอาการแบบลองใจกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า นั่นมัน เขาจะมีความสุขนะคะ <laughs> เขามีความสุขที่ได้แกล้งคุณ เอ้า มันจะเป็นแบบนี้ เหมือนกับว่าแบบอยากจะลองใจว่า เออ แล้วทีนี้ก็ อ่า มันมีความรู้สึกคิดถึงนะคะ เหมือนคุณกับเขาจะต้องได้แยกจากกันนะคะ ได้แยกจากกันเนาะ เหมือนตอนเนี้ย ไม่ได้บอกว่าการที่คุณส่งข้อความส่งข่าวหากันเนี่ยแสดงว่าคุณ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเนาะ คุณอาจจะอยู่ห่างจาก อยู่ห่างไกลกันนะคะ ซึ่งเขาพยายามที่จะเดินทางมาหาคุณนะ อ่า เขาพยายามเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาพยายามเดินทางมาเพื่อที่จะพบคุณนะคะ เดินทางมาด้วยความสุขเลยทีเดียว คุณกับเขากำลังจะได้พบเจอกันแล้วนะคะ แต่ขณะที่แบบได้พบเจอกันนั้นนะเขาก็จะเป็นแบบเหมือนทำตัวแบบเจ้าชู้เจ้าชู้อะไรเงี้ย เหมือนเหมือนลองใจคุณดูว่า เอ๊ะ คุณจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะแบบมีอาการแบบหึงหวงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ นี่ก็เป็น action สั้นๆระหว่างคุณกับเขานะคะนะ อืม จบไปแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจสำหรับคุณกองที่หนึ่งกด subscribe และแชร์ให้กับ Mali Love Tarot Channel ด้วยนะคะ เราจะไปต่อคุณกองที่สองเลยเนาะ action ถัดมาระหว่าง เขานะคะ ก็คือ action ของเขานั่นแหละนะคะ นั่นก็คืออะไรนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่ผู้หญิงนั่ง relax กับแมวเลยนะคะ อ่า มันปลอดภัยที่จะรอนะคะ คุณอาจจะกำลังรออะไรสักอย่าง รอเขา รอการตัดสินใจ หรือว่ารออะไรก็ตามนะคะ มัน ชิลๆค่ะ คุณไม่ต้องไปเครียดนะคะ ภาพนี้เป็น เป็นภาพที่แบบว่า รอได้เลย ไม่ต้องไปเครียดมาก ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นนะคะ สบายๆ ชิลๆ รอคอยอย่างมีความสุขนะคะ อยู่คนเดียว อยู่กับมงกับแมวก็มีความสุขนะคะ อืม แล้วก็ เอ่อ มารีขอดูนะคะว่า มารีขอดูหน่อยนะคะว่า เขานะคะ คิดยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ อืม อือหือ อยากมาหา เขาอยากมาหาคุณนะคะ อือหือ คุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขานะคะ เขาอยากมาหาคุณตอนนี้เลย ถ้ามาได้ก็มาแล้วนะคะ เนี่ย สิ่งเขาจะเขาจะ take action ต่อไป เขาคิดอยู่ เขากำลังวางแผนที่จะมาหาคุณเนี่ย คุณก็รอเขาแบบชิวๆเลย เพราะว่ายังไงเขาก็มาหาคุณนะคะ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับเขานะคะ อืม แล้วเขาจะ action อะไรนะคะ เนี่ยกำลังมาเลย กำลังมาคุณแบบเหมือนนั่งรอสวยๆชิวๆไปได้เลยนะคะ อืม อือหือ เขาก็จะมาชวนคุณไปดื่มค่ะ ชวนคุณไปดื่ม ชวนคุณไปถ่ายรูปนะคะ ไปถ่ายรูปโพสใน ไอ จี Instagram นะคะ เนี่ย ชวนกันไปเที่ยวนะคะ ชวนกันไปท่องเที่ยวนะ อืม อืม action ถัดมากับเขานะคะ มันจะมีการชวนกัน ไปท่องเที่ยวนะคะ ชวนกันไปท่องเที่ยว แต่ว่าพอท่องเที่ยวเสร็จแล้วนะมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาก็จะต้องได้แยกจากกันอีกนะคะ อาจจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็อาจจะแบบพอแยกย้ายจากกันก็มันมีความรู้สึกแบบเศร้าเสียใจเนาะ รู้สึกแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า มันก็ถ้าคนเขาอยู่ ถ้าเราอยู่ไกลกับเขาอ่ะ เราก็แบบ มันก็ต้อง มีระยะทางก็ต้องให้ระยะทางเป็น เครื่องพิสูจน์นะคะ ว่าระยะเวลาด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอย่างเงี้ยเหมือนมันมีความรู้สึกว่า เอ่อ มันได้เข้ามาเจอกันแหละนะคะ ได้เข้ามาเจอกันแล้วสองคนก็รู้สึกแบบใจตรงกันนะคะ ใจตรงกันนะคะ ในระหว่างที่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ตัวเขาก็มีความสุข ตัวคุณก็มีความสุขนะคะ ต่างดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ในระหว่างการท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่าพอ เหมือนกับว่าพอท่องเราท่องเที่ยวด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ อ่า ก็จะต้องมีการแยกย้ายจากกันนะคะ ซึ่งพอตอนเขากลับอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่า ยังไม่อยากให้เขาไปเลยนะคะ เขาก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็จำเป็นจะต้องแยกย้ายกันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันเสร็จแล้วก็ต้องต่างคนต่างกลับ เนาะ อ่า แต่ว่ามันไม่ได้หายขาดนะคะ ไม่ใช่บอกว่าหายขาด คือคุณกับเขาก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆนะคะ เนี่ยยังใช้อิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารต่างๆนะคะ ใน ไอ จี Instagram อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ แต่มันมีความรู้สึกว่าเขาก็ ห่วงคุณนะคะ เพราะ take action ของเขานั่นก็คือ เขาก็จะชวนคุณไปเที่ยวนะคะ ถ่ายรูปกับคุณนะคะ แล้วก็โพสต์ใน ไอ จี Instagram ต่างๆ Facebook ต่างๆ สื่อโซเชียลของเขานะคะนะ แล้วก็เขาก็จะดูแลคุณอย่างดีเลยในระหว่างการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็พอท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็ต้องมีการแยกย้ายจากกันนะคะนะ โอเค แต่ถึงอย่างไรนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับเขาอยู่ดีนะคะนะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีความสำคัญนะคะนะ นี่คือ action ถัดไปสำหรับคุณกองที่สองนะคะ อ่า หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ มารีอ่านแบบอย่างรวดเร็วเลยเนาะ เราไปต่อกับไพ่คุณกองที่สามนะคะ Happiness นะคะ ไพ่ผู้หญิงคนนึงมีความสุข อีกคนนึงไม่ได้มีความสุขนะคะ คุณจะคิดว่าจะทำให้คุณมีความสุขหรือว่าไม่มีความสุข คุณสามารถเลือกได้นะคะ ที่จะมีชีวิตที่มีความสุขหรือไม่มีความสุขนะคะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่คุณสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ใช่อย่าไปให้คนอื่นหรือคนอื่นที่มามีอิทธิพลสำหรับคุณในการที่จะเป็นคนตัดสินว่าคุณจะต้องมีความสุขหรือไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าการที่จะเราจะเป็นอะไรจะมีความสุขหรือจะทุกข์หรือจะสุขมันขึ้นอยู่กับเรานะคะ ขึ้นอยู่กับ mindset ของเรานะ อืม โอเค เขา เขา เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ เอ๊ะ เหมือนเขาอยากมีลูกกับคุณนะ หรือคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีลูกแล้วนะคะ อืม มันเหมือนแบบว่าเขาคิดซ้ำไปซ้ำมาน่ะ นะคะ มันวนอยู่ในหัวเขา เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้จะประมาณนี้นะคะ เขาก็คิดซ้ำๆซ้ำๆคิดวนเรื่องเกี่ยวกับคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เขาก็หรือว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวอ่ะ เขาก็จะคิดเรื่องคุณซ้ำไปซ้ำมาเรื่องคุณกับลูกนะคะ หรือว่าถ้าคุณยังไม่มีลูกนะคะ เขาก็จะคิดซ้ำไปซ้ำมาเรื่องการมีลูกกับคุณนะคะ การมีเบบีกับคุณนะ มารีขออีกห้าใบนะคะ อืม เขากลัวคุณสนใจคนอื่นนะ ไม่ใช่สิ มารีจะต้องอ่านว่าสิ่งที่เขาจะ take action ต่อไป จะเข้ามาหยงมาหยอก อ่า จะเข้ามาดึง ดึงความสนใจของคุณนะคะ จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่ชวนคุณไปทานข้าวนะคะ อ่า คือถ้าเขามี จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเขามี ใครอีกคนใช่ไหมคะ อันนี้มารีสมมตินะ มารีสมมติว่าถ้าสมมติว่าเขามีตัวเลือกอีกคนนึงอย่างนี้นะคะ เขาก็จะ มาเลือกคุณนะคะ มาเลือกคุณแล้วเขาก็จะ มาชวนคุณ ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ แล้วก็เข้ามาหยอกเย้าเหมือนเด็กๆ เหมือนเข้ามาจีบนะคะ เข้ามาจีบ เข้ามาชวนคุณไปทานข้าวนะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยนะคะ เหมือนคุณจะเป็นคู่รักต่างวัยด้วยนะคะ แต่ว่าความรักความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นนะคะ มันจะเป็นความรัก ที่ค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์นะคะ เขาบริสุทธิ์ใจในการที่ทำสิ่งต่างๆกับคุณนะคะ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะ คือโอเคเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่มี ลูกแล้วอย่างเงี้ยมีบุตรแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็รักคุณนะคะ แล้วก็รักลูกของคุณด้วยนะคะ ดูเหมือนเขาจะเอาใจใส่ดูแลคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ชอบหยอกอ่ะ ชอบหยอกเหมือนเด็กๆนะคะ ชอบหยอกชอบแกล้ง มามีอะไรก็แบบมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คุณฟังในระหว่างทานอาหารอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตามสถานที่สวนสาธารณะนะคะ หรือว่าจุดเช็คอินต่างๆนะคะ อาจจะมีคุยกันเรื่องงานบ้าง ปรึกษาเรื่องงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย มาหาเรื่องมาคุยไง หาเรื่องมาคุยนะคะนะ อื นี่ก็เป็นการเข้าหาละอ่าเริ่มจีบเริ่มเตาะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะนะอืม เขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่าเขาคิดเรื่องการมีลูกมีบุตรเนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วก็เขาก็อืม เขาก็มีความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณนะคะเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจมีความรักความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้คุณนะคะเลือกที่จะมีความสุขนะคะ <laughs> เลือกที่จะมีความสุขได้เลยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะนะกับ Take Action ถัดไปสำหรับคุณกับเขานะคะดูมีความกรุบกริบน่ารักน่ารักสดใสเหมือนเด็กเลยนะคะมีการดูแลใจใส่แบบเอาอกเอาใจกันดีมากๆเลยนะคะนะโอเคหวังว่าคงจะชอบกันนะคะสำหรับกลุ่มกองที่สามนะคะไว้พบกับมาลิได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ